Catimatiyam bimbaṃsarañca catimatiyam bimbaṃkha sarañca catimbaṃkha puthē atra vesantaṭa santi santi saha saketan santi saha sariñama misirasā angtē santi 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 मकारानुपेण तवा साफे उपातवे अनेका अन्तराय विना सन्तु असि सतोे पाञ्चपाया सञ्च चतुवे सति सहसखे दासतसहसानि

namo maha sangka sabdiso tasi ratitino namo o makaya rata saratanaya sasaktu karnamo o makati tasasaswadu namo karapapa we navikasantu pataka namo charanupapa we nasuwati

นานังปันทนานาเจเสวนาปูชาจาโฉนียานังเอตัมมังคารามุตตมังปฏิรูปะเทสวโสจะโุภเตจักตาปุญญาตาอาตสัมมาปณินทีจเอตัมมังคารามุตตมังชาหุสัจันจสิปันจวินโยุจสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจเอตัมมัน Kalamu damang mata Bitu upah kanan Kota kanan sesang kamu Anakku raja Kamang tanya kamang, มังท่านจะทำมัจริยาจะยาตกานังจะสังขโหอนวัตสานิกรรมนิเอตัมมังคารมุตตมังอารติวิระจีปะปามาจะปานาจะสัญโมอาปามาโทจะธทมเนสุเอตัมมังคารมุตตมังคารโมจะนิวาโคจะสังตุจิจะกาตัญญุตากาเรนะขามาส นเอตัมมังคารมุตตมังคันติจสวบจัสตาสัมมานาจารย์สนังตาเรนธรรมาสะกัสฉะเอตัมมังคารมุตตะตะโพวจักรมัจาริยัจาริยสัจจานาตาสนังนิพพานาสัจิริยาจะเอตัมมังคารมุตตังบุธัสโรกัตมเนหิตตังยัสนากรปะเ

ตะโตจะเริยันจะสัมปาทังอเวรังเอสัพพะใติดทันจะรักมิสิโนวาสยานุบายาวตาสมิกตเมโทเอตังสติงอติเตยพระรัมมตังมิหารังอิทมาหุติหินจารุปะคัมมัสีลาวคกะ สัมปันโนกามิสุวินัยเกธังในจาตุการเสศยัตปุริเตียติยนทุนิมิตังอวมังคารโยจามนาโุสกุณาสัสสะโทปะปะกวตุสุวินันอาการตังโุธารุภาเวนาวินาสเมมตุยันทุนิ ตังอวะมังคะระชายโยจามะนาโปสกุณารสสะโทปาปาคาหตโตสุวินังอะกันตังธรรมะนุภาเวนะวินาสเมตุยันทวนิมิตตังอวะมังคะระชายโยจามะนาโปสกุณารสสะโทปาปาคาหตโตสุวินังอะกันตังสังฆานุภาเวอะวินาสเมตุนัติเมสรนังอันญังโกโต วังวังเอเตนะสัจว์ชวเอเชนะโหตุเตใชยามันการันอาติเมสระนังอันยังธรรมโอมิสระนังวะลังเอเตนะสัจว์ชวเอเชนะโหตุเตใชยามันการันอาติเมสระนังอันยังสังโฆเมิสระนังวะลังเอ นะสัจจวัตเทนะหวตุเตสยามกัลังยังเกณฑีลังตานังโรเกวิสัยวิังมุสารัตตนังโคดจาสมังนาติอาสมาโสจี ภวันตุเตยังกินทิรัตตานังโรเเวิจยวิภิธังบุตรัตตานังอักมาสมานาติตตาสมาสุทีพวันตุเตยังกินทิรัตตานังโรเกวิจยวิภิธังบุตรัตตานังสังฆาสมานาติตตาสมาสุทีพวันตุเต โนมะขวาอระหังสัมมาสัมพุทโธเดชจารณสัมปันโนสุขตุโลกะสิตุอนุตตาโรปุริสกามะสารติสัตถะเทวมารสชานังพุทโธภควาติสวากาโตภะคะวะตาธัถมุสันติติโกอาตาริโกเอหิปัสสิโกโอปะริโกปัจจังเวทิตาโพคิน ปฏิตปันโอะปะกวะโตสาวกะสังโฆอุบจุปฏิปันโอะปะวะโตสาวกะสังโฆญา patipanno paggawato sawatassa ko sami ti patipanno paggawato sawatassa ko yatidam cattari purisa yugami ata purisa ukala eva paggawato ปัญญาเกตตาโรกาสัตติวุ้งสหสัมมิเนเมตสาวุตันตังเีเมคารังอุติตาโวราเสระมารังธานาสิธรรมวิตินาสินตวามุนิโตตันเตสสาภะวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกาม โยจทตสาปะรติโคยัมปะนารวตมาตมะตากยาทันเตสุทัตวิกินาจิตวาวุนิโทตันเตตสาปวตุเชยมังคารานินารากิริงอตวรางอติมันตปูตังทาวขิจักกามสเนวสุการุณาเมตตโกเสกวิกินาจิตวาวุนิโทตันเตตสา สาวตุเตนยมังคะลานิโอเกตถากรรมติหาทัสสะลุนังตังทาวปิโยชนะปังสุริมาระวันตังอิจิปิสังกัจจมโนิตตะวาปุริโตตังเตจสสัาวตุเตนยมังคะลานิกตวานักาตมุตารังอิวะคาปิเนียจินชายตัวเจวะจันนังจันนกายมาเจสัส Sampeza sama vitina siddha wa muni noda dante sasaba watute cayamangkara ni sata meha yamatisa jagawaka ketu wata piru pisamanang adi amjaputang banyak pati pancarito सा भवतु ते जय माकाराणिबुचकिबुजेन ते लभुचकेन समापयन्तो एोपदे सविधिना चिवामुनिोटन्ते ससा भवतु ते जयमाकराणि दोखादे पुचकेन सुता อาปพิธานังยานาจเมนะวิฏินาจิตตวามุนินทวตันเตสะสาปวต

นาวตุเตสัยมังคะลานเจยันโตโคติยามุเตสกัยานทันติวัจโนเอวังตวังวิชโยนิชายสุสัยมังคะริอปาราจิตตพันลังเกสิเสภะวิโพคะเรอภิเสกสัพพุธานังอาคาปันโตภโมนิสุนัตตังสุมังคลังสุปภาตัง โสตินงสุขานุสุโมหโตจัสุเยขังพรัมมัญริสุปัาถินังกายกรรมังวาจากรรมังปัาถินังปัาถินังมโนกรรมังปานิพิเตปัาถินังปัาถินางอิทัตถวะระพันตันเถปัาถิ Soka phatta jhiri soka hontu sape vipa nino eta watta jami sampadan punya sampadan sape tewa nungo nantu sa pa sampadisintiya tanan khan tu sa ta yasira ngakhan tu sa pa pa wa na vedha hontu te watta kalapasa bateka nanya yang kelantara hanta nja te seralakan panha misa paso ini angkuran ang nawana disapa wang wilasa cinta yatike rawas mingte ini bisa abiloni santa ini pantri diraya suwantiho ตุวะวัตุสาวะมมังคารังรักขันตุสาปะเทวตาสาวะปุตตะนุภาเวนะสก้าสตีพะวันตุเตวะวัตุสาวะมังคารังรักขันตุสาปะเทวตาสาวะปะขมานุภาเวนะสก้าสตีพะวันตุเตวะวัตุสาวะมังคารังรักขันตุสาปะเทวตาสา